ไล่เขาพวกในเดตบอยเดรไล่ไล่ไล่เฮ้ชอนนีชอนฉันขอเข้าบ้านครับมนแม่เชื่อคงอารมณ์ไม่ดีไม่เป็นไรหรอกเพื่อนดฉันผักได้ผู้นี้มีใจทีได้เจอิมคู่นะนี่ดีจเกันครับบายบายเชฟลาฝันดีครับคุณไหนเดินทางระวังด้วยนะครับซอมบี้ดิว ขอบคุณพรนเจ้าลูกไม่เป็นอะไรผมกังวลมาตัเยมกันก็เงียบิปกติจงบก่อนที่บ่นเงียไปแล้วแต่ได้ก็ปกติผมคงกลับมาไม่ได้ถ้าไม่มีเช็ดวกนี้ใจที่ลูกพาเขาไปด้วยดูเหมือนลูกจะพาแขกมา ลู้ชายคุณช่วยชีวิตเราไว้ช้อนนี่จออจะขอสองบาทช่วยคุณได้ผมราะมีแค่คุณกับลูกสาวใช่ไหมไม่ใช่ลูกสาวเขาเขาเป็นเพื่อนบ้านรู้อยรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม yes ค่ะโอเคเโอเคเดี๋ยวกันดูเหมือนจะจิบผามมากเลยน่าหนักครับอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันชวนคุณด่ชอนไปดูน้องสาวลูกก่อนแสดงคุณเป็นนทีกราบะระียงอะไรอ่านไม่ดันเฮ้ยเหนื่อยทำเสียงจีบะภาพปกตินะหมขอร้องละ Let's have a look เอยดูสิ l ะ e เนมันเจ็บบ้าเลยใช้กวาดเลยนะมันคิดคุณเชื่ออะไรนะ ชื่อหลีครับยินดีที่ได้เจอลีฉันเฮอร์เชลกรีนไปโดนอะไรมารถชนครับถ้าอย่างนั้นคุณจะไปไหนเหรอก่อนเกิดอุบัติเหตุวันนั่งจะออกจากแอร์ลิต้าแต่ข่าวบอกว่าอยู่บ้านไ่ใช่เหรมผิดเอง เราขับชนพวกมันตัวหนึ่งแบบที่คุณเคยได้ยินตอนนั้นคุอยู่กับใครเด็กคนนี้เหรอผมอยู่กับตำรวจครับเขาจะพาผมไปส่งใจบุญจังไม่ชผมก็ใจผมก็ใจบุญเหมือนกันว่าฉันเต็มหมดแล้วเราไม่ครอบครัวพัดทิพสามคนนอนอยู่ในโรงเรายินดีต้อนรับคุณนะเสร็จแล้วก็ไปพักได้เลยดรชื่ออะไระสา้อย

ลูกคุณพูดถูกคุณจะต้องเสริมแก้แค้นเลแถ่นี่ไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกช้อนพ่อผมพูดจริงนะนี่บอกเขาไปว่าคุณเห็นเลยมีคนตายสองสามคนไล่ตามผมคิดว่าคุณทำเลยเรามีงานบ้านทำเยอะอยู่แล้วตอนเช้าเรียกคนในงานช่วยหน้ามันจะเป็นจริงก็บอกเลยว่าโอเค เสร็จแล้วคุ่นี้อาการก็จะดีขึ้นขอบคุณครับถ้าขาคุณรอดเหลืออาการบวมไม่ลดลงคุณน่าจะติดเชื้อแล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับท่าจะต้องยิงคุณแค่ดักกวาดสารทำแผลใหม่แล้วคุณจะไม่เป็นไรโอเคไว้หน้าฟังกันนะครับมีผ้าห่มนั่งพอกอีนี่ลงนานแล้วล่ะ Tomorrow, which way do you think you're going Towards making, I suppose. All right, then. Okay. It smells like. Ginmen. Shit. I'm sorry. I don't like that. ไม่ควรพูดแบบนั้นหรอกนั่นคำหยาบนะคะขอโทษขอโทษนะเวลาจริงพ่อกับแม่ฉันรู้ครีมซาวนาน่าอยู่ไกลแค่ไหนละ่ะคะค่อนข้างไกลโอเคโอเคเลย

เหนือขันไดหมดเลยหอนในโรงแรนช่วงนี้ที่เป็นแบบมันทำเราบนหัวก่อผมคงไม่ไรผมไรผมมันเรียบร้อยแล้วผมผมไม่ใช่พ่อเธอผมผมชื่อเลือดเันเคนนี่ฮะเราไปสร้างเ่องกันนะมีนัดแต่และของอื่นเพียบเลยเราเป็นันีวะมปรนลูกฉันไปหยุดพูดนั่นลูกฉันเคนจูเนียแล้วเรียกเขาว่าดัก นี่เก่งปล่เสียวเป็ดเสียวเป็ดพ่อครับเห็นไหมล่ะคุอกว่าไปที่เมคนาเข้ัวผมอยู่ก็นะผ่านเมคินดีให้ไปฉันจะเลือกอยู่กับคนที่พึ่งผนนั่นแหละแผนคิวรักนักี่ีแล้วเดีวคนนี้เชื่ออะไรนะ ชิปเปอร์รอมันนะจ๊ะขอบคุณค่ะเราควรไปทำงานแล้วเราควรไปทางานแล้วอย่าให้พวกมันทำอะไรได้ปังยิ่งสร t างรถได้เร็วทันเลยยิ่งดีเท่านั้นเพอยากสร้างรถแล้วพี่ตกรอยู่นังงานอมู่บนดินเล็่บนด้นนรถไถแล้วตะขอใส่คนที่ักกินน้ำนะบนรถไถเลยนครับเจียงเป้งหงกับรักไปก่อนนะฉันเล่าีนสอนเราคนนี้ได้นะคุณไปดูรอบๆเ ต้องทำเลยคุยกับเคนนี่นะครับสวัสดีเคนนี่เออ่ฮ้ยมีอะไรช่วยไหม no ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่นะนั่นแหละอยากให้ช่วยอะไรไหมเอาจะทำแบบนี้ว่ามีช่วยเหลือคุณดูแลหนูนล้วคนนั้นช่วมกำลังอยู่ได้ไม่ดุหรือเปล่าอะไรวะไม่มีหรอกผมไม่มีลูกโซนี่คงเอ็นดูแล้วแหละ ก็แบบว่าลูกชายคุณเป็นยังบ้างก็ดีแหละคัดเจ้ามีน้องสาวที่เม่ฟิตถ้าขากลับเราจะเยี่ยมนางตอนอยู่ปั๊มมีคนจับตัวลูกฉันฉันคิดว่าเขาจะลักพาตัวเขาในช่วงครูฉันอยากจะข่ามันเลย่อยๆพระเจ้าโชคดีที่ฉันอยู่ที่นั่นต้องเห็นศพเดินได้าใจน้อนมากตอนที้เราจะเจอทีมส์แต่เราเป็นครอบครัวที่เยี่ยมแข็งไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ แล้วครอบ l รัวไปแผ่นละกันไปเท่ๆแล้วเดินเดียวแล้วปล่อยให้พวกเขาจัดการเองรัฐบาลจะเริ่มกเงินส่ t การบ้างกชาติจะจัดการถ้าเกิดสถานการไม่เป็นใจฉันว่าเราขึ้นเรือใช b ไหมคุณมีเรือด้เหรอฉันเป็นชาวมงจะไปดูจับปลาดุมาตัวอะไรตีมันก็ขายหมดข้าราไปก่หอกแต่เรือก็เป็นเรือนะเจอกันนะเฮ้ยรถกระบะสิ่งของ นายเคนนี่รถกระบะเสือนายเคนนี่เว้ยเว้ยคุยด้วช้อนด้ยยนีหเลยยรีีให้ผมช่วเลยไหมีดใหถ้าได้ช่วยตัดไปตอันได้่าเท่านนจะเสร็จเร็วขึ้นไดครับผมเองครับ พอัไม่รู้หรแย่แค่ไหนใช่เขาไม่รู้เลยฉันเห็นชายคนหนึงในแอแลนตาฆ่าเด็กผู้ชายยิงเข้าไปที่หน้าบ้าใช่บีาไม่ลังเลแม้แต่น้อยเขาเข้ารังกายล่างเร่งปืนไปที่หัวของคนเด็กคนนั้นแล้วเหนี่ยวไกนายไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นคนละเรื่องกับในหนังเลย Fall like did, did you have to do it? Do what? Kill. Oh. Uh. Sometimes, it's kill. Kill. I guess. I i am no. just glad we're getting this fence, Dad just wants to keep the family who safe, who no letting no no in a no no. than whatever's out there. แลนด์อะไรพ่อเปิเปีนบ้างพ่อแม่กับพี่ชายอยู่ที่เมกอนอ่ะหวังว่านะฉันก็ขอให้เป็นเช่นนั้นที่นั่นาจะไม่เยกไม่เยกมากก็ได้ตอนนี้ฉันต้องการแค่นั้นขอบใจแล้วก็ชอนขอบคุณอีกครั้งที่มาส่งนะ No problem, Lee. ไม่มีปัญหาเลยเช่นที่นายไว้ไวได้หรอ Anyway, แล้วถ้าเห็นพ่อ,อฉันเขาจะว่าได้ช่วยงานในโรงงานโอเคครับไปช่วยพ่อก่อุ้ยเดินมาถึงเลยเหรอทำไมมองกูอย่างนั้นหรอคุณหน่อยจะเลนต้าได้ยังไง ขับรถแล้วมันก็คว่ำแล้วก็เดินจนเจอลูกชายของคุณสภาพกรบอกอยู่ฟาร์มได้สวยเลนะครับถ้าคุณบอกฉันว่า20ปีที่แล้วฉันคงบอกว่าอยู่ดีว่าคุณพูดเล่นไม่เคยคิดว่าจะมีที่ที่นี่เลยสักแต่เอ่ยถึงข้าครัวแล้วมั้งข้าวรัวนะสำคัญที่สุดนะคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่จะพูดไหมใช่ ตอนนี้ครับคุณคุณอยู่ไหนภรรยาหรือแฟนพ่อแม่ผมอยู่ที่เมคอนกับพี่ชายบอกว่าพวกเขาจะสบายดีนะแต่ตอนนี้คุณมีสาวน้อยที่ต้องดูแลคิดเม่ใชยหรือเปล่าที่ผมเจอเธอใช่ไหมตอนนั้นผมถูกโจมตีแล้วเซลลเข้ามาช่วยผมอืมอุ๊ย ฉันขอให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมได้ครับฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครหรือทาะไรมาบ้างสมมติวาในเมืองไม่ดีขึ้นเลยและแย่ลงกว่าเดิมหากเจาตตอนั้นคุณต้องเพื่มความซื่อสัตย์ของคนแปลกหน้าและถ้าคนนั้นสงสัยคุณคุณระบาดแน่เต่น้นคุณก็มีสามบัตสำนรับที่รับฟังคำแนะนำอุ้ยอะไรนะ

ข้าจะเอาแล้วเอาแล้ไปดีพอมาแล้วแค่นี้ช่วยด้วยลีแค่นี้วางลูกไปก่อนไอแค่ดี้ไอ้เวท ผมโอเคครับพอ่อผม,ผมไม่เป็นไรพ่อรักษาลูกได้ไม่ต้องห่วงเราจะเย็บแผลให้มัน,ม,นมันเกือบตัวผมแล้วมันถึงตัวมึงแลวลวลีพยายามช่วยผมเอาไว้พ่อรู้ลูกผมเห็นนี่อ้ย อย่างนี้เลยมาดูใส่มาดูมาดูเลยมาดูเลยมาดูมาดูเลยผลยงานมึงชิดโบแดงเลยไปมึงใส่หัวไปที่นี่ซะอีพวกยี่ขอโทษนะผมเสียใจด้วยล่ะมึงใช่ไงยังอยู่มึงไม่ไมีประสียไปเสียใจด้วยซ้ำ นายไม่อยาช่วยเขาแต่ไอ้เว้นี่ปล่อยให้มันตายเอ้ยต่อไอ้เขาตายผมผมไม่เก่งพอผมผมขอโทษถ้าหนูติดอยู่แบบนั้นแล้วคุณจะภาวนาตัวเองแข็งแร่งขึ้นไม่ก็ขอให้เพื่อนใจก้าวนี้ขอร้องไปให้พ้ดแล้วพวกมึงจะกลับมาอีก แค่มองตาก็รู้ใจเว้ยมึงผิดกูถูกเช่นั้นแหละเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้รถไปเบคอนกับชนะนะถ้าเราต้องการ